สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน สวัสดีนะครับเด้อมื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวนาง Channel อีกแล้วเนาะครับเนาะ กะมื้อนี้ก็มาชมภาพบรรยากาศอยู่ฟาร์มไก่เนื้ออีกแล้วพี่น้อง มาพบมาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะกะมาเบิ่งไก่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่งไก่อีกแล้ว ว่าไก่ตัวนี้มันก็ได้อยู่ในสิบ อ่า เอ็ดยี่สิบ สิบเก้าวันครับผม อายุน้องไก่ได้สิบเก้าวันนะครับ ว่าโตแค่ไหนเดี๋ยวได้จะให้ดูนะครับนี่ ว้าวสิบเก้าวันครับ เป็นหนุ่มน้อยแล้วครับ นี่ไงครับกำลังน่ารักเลยครับผม ตอนนี้เขากำลังกินอาหารกันอยู่ครับผมก็อายุน้องไก่ก็ได้สิบเก้าวันแล้วนะครับ เอ่ออีกอีกสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ถ้ายี่สิบเอ็ดวันเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักเขาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะได้อยู่ในเก้าขีด ต้นๆนะครับผม ก็คาดว่าอย่างนั้นครับ เพราะว่าน่าจะ ตามที่เกณฑ์ที่ อาอาทิตย์แรกสองอาทิตย์แรกมานะครับตตามมาก็ ถ้าสามอาทิตย์ก็น่าจะได้เก้าขีดกว่าๆครับ ก็ถือว่าน้ำหนักดีครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมก็สวยงามครับ เพศเมียนะครับ ถ้าเป็นเพศผู้นะนะต้องโลหนึ่งครับยี่สิบเอ็ดวันต้องได้โลหนึ่งเท่านั้นนะครับผม ถึงจะอยู่ในมาตรฐาน ยี่สิบเอ็ดวันครับผม ก็ตอนนี้ก็ชมภาพบรรยากาศครับ ก็เป็นเวลาเกือบสองทุ่มแล้วครับ ก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน ก็ให้ชมภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ผมว่าน้องไก่เขาอยู่ยังไง แต่ตอนนี้เขาก็คึกคักครับ กินอาหาร กันอย่างอร่อยอร่อยเลยครับผม บางตัวก็นอนเล่นครับ ก็ถือว่าแข็งแรงครับผมนี่ครับดูใกล้ๆ สิบเก้าวันนะครับ ไก่สิบเก้าวัน ก็ตอนนี้ก็น่าจะ ได้ห้าหกขีดเจ็ดขีดก็มั้งครับแปดขีดแล้วแหละ อีกสามวันต้องได้เก้าขีดนะครับผม ก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝาก ช่องสาวนาง Channel นะครับผมสาวนาง Channel นะครับ ช่องสาวนาง Channel ก็ฝากกดติดตามครับผมให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อนะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ก็ขอบคุณมากที่ คอยติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจ สาวนาง Channel มาตลอดนะครับผมก็อันนี้ก็เป็น auto feed นะครับ เป็นเล้าใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่มากครับ ก็แล้วก็ใหญ่อยู่ ก็ auto feed นะครับอันนี้ลายน้ำ ก็พัดลมก็สิบหกตัวครับหน้ากว้าง นี่ครับผม ลายอาหาร ก็ลายน้ำครับผมเออ ก็จะมีสูงนะครับกินแบบโฟโต้เลยครับผม อิ่มแล้วครับ กินเยอะแล้วกินมาทั้งวัน ตอนเข้ามาแรกๆก็ลุมกินครับตัวนู้น นะครับเขากำลังกินกัน นี่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูนะครับ นี่นะครับผม กำลังกินกันแบบ ตีวงกว้างเลยอ้อมถาดเลยครับผมก็ ก็อร่อยมากครับ อาหารมันมันหอมนะครับเนื้ออาหาร นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ ช่องสาวนาง Channel มาตลอดนะครับผมขอฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย